วัตกรรมใหม่ๆค่ะมาให้ชาวเชียงรายของเราได้เลือกเป็นเจ้าของยนตกรรม
ที่จองรถไปในงานค่ะ ไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพมหานคร
ผู้เกียรติครับก่อนอื่นนะครับ ก็จริงๆงานสบายๆครับไม่ได้มีสคริปต์นะครับก็ดีแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่งาน Ultimate ในฐานะเป็นเจ้าบ้านครับก็จะบอกว่าทางเซ็นทรัลเองนะครับมีความพร้อมในเรื่องของการ
ที่ทางบริษัท ทีที เอเบิ้ล จำกัดนะครับได้ให้เกียรติกับผม
เดี๋ยวเรามาร่วมนับถอยหลังเพื่อให้สัญญาณในพิธีตัดริบบิ้นไปพร้อมกันค่ะ
หนึ่ง
และเปิดงานค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Ultimate Motor Show ค่ะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย
ดีมค่ะ
เราก็จะพูดถึงแต่ละค่ายที่ได้นำยนตกรรมมาจัดแสดงโชว์กันด้วยอาจจะ
เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันเนี่ย 15.2 ลิตรนะคะต่อกิโลเมตร 2.4 ลิตรนะคะแรงบิด 432 2.4 ลิตรค่ะ แรงบิด 416 นิวตันเมตร
สำหรับในงานก็นำมาจัดแสดงโชว์กันหลายรุ่นเลยละค่ะ
ค่ะกับรุ่นแรกนะคะ Honda แบบให้ดูเป็นสไตล์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้วยไฟรอบคันนะคะที่เป็น
HRV PHEV ค่ะมาพร้อมกับรุ่นใหม่นะคะตั้งแต่กระ
ค่ะและนี่คือนะคะโปรโมชั่นของทางด้าน Honda ค่ะ เราจะขยับนะคะไปจากทางด้าน Honda ก็รวมทั้งในจังหวัดเชียงรายและก็จังหวัด
โอมิ Limited Edition หรือว่าจะเป็น All New Lead 125
ได้ชมความน่ารักกันเหมือนเดิม และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีนิว
สายรถที่อยากได้ความแรงและความใหญ่ของตัว
คนตอบโจทย์หน้าร้อนนี้มากเลยนะคะ จากทางด้าน Honda Green Wing เช่น
ต้องบอกว่ามีทั้งส่วนลดนะคะกว่า 20,000 บาทฟรีค่าบำรุงรักษา
เทคโนโลยีใหม่ รวมจนถึงความสะดวกสบาย
โทนิกค่ะและ Sequential ภายนอกบางส่วนด้วย และนะคะยังมาพร้อมกับข้อเสนอที่พิเศษที่สุดกับดอกเบี้ย 0.80% ผ่อนแบบไอออนนะคะเขาก็นำมา
เยี่ยมชมกันนะคะ
เดี๋ยวติดตามกันในช่วงพิธีการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ